PlayStation เคยทำจอย controller แบบ Hall Effect ไหม สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็มาพูดเกี่ยวกับตัวจอย controller ของ PlayStation กันต่อเลยนะครับ เรียกว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ผมเองก็ทำคลิปบอกเพื่อนๆไปแล้วนะครับ ว่าจอย PS5 ตัวที่ผมถืออยู่ในมือตัวนี้ ผมเองได้ทำการเปลี่ยนแบบเป็นชนิด Hall Effect อย่างเป็นทางการแล้วนะครับ แต่การที่จะมาบอกในตอนนั้นเลยนะครับ แบบสดๆร้อนๆนะครับ กับการเล่นเพียงแค่ประมาณชั่วโมงหน่อยๆนะครับ ว่ามันดีมันเจ๋งแบบนี้ผมก็มองว่ามันค่อนข้างจะดูเวอร์ไปหน่อยนะครับ เพราะว่าต้องขอเวลาในการเล่นตัวเกมต่างๆ ให้มากกว่านี้นิดนึงแล้วกันนะครับ ก็ขอยกยอดติดเอาไว้ก่อนนะครับ ในเรื่องของตัวประสบการณ์ของการได้ลองเปลี่ยนนะครับ หรือว่าการใช้งานตัวจอย controller PS5 เป็นแบบ Hall Effect นะครับ แต่ผมเองก็ได้ข้อมูลมานะครับ จากการที่ผมเองเอาตัวจอย PS5 ตัวนี้เนี่ยนะครับไปเปลี่ยนแบบ Hall Effect ที่ร้านวินนี่นะครับ ก็พอดีว่าทางพี่ๆนะครับเขาก็พูดขึ้นมานะครับว่ารู้สึกนะครับรู้สึกอันนี้ต้องบอกวงเล็บเพื่อนๆไว้หน่อยนะครับว่าเป็นการพูดคุยกันนะครับ แล้วก็ข้อมูลนั้นมันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่มัน confirm แบบ 100% มาจากทางโซนี่นะครับ แต่เราก็ได้ข้อมูลมาในลักษณะของงานซ่อมนะครับ ก็อย่าลืมว่าร้านรวงต่างๆที่ห้างเมกาพลาซ่านะครับประสบการณ์ในงานซ่อมต่างๆ มากกว่าผมอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าการที่เขาเองเปิดมาทำการมาแบบยาวนานนะครับ การที่จะได้เห็นตัวจอย controller หลากหลายโมเดล หลากหลายรุ่นนะครับของทางฝั่ง PlayStation เนี่ยต้องบอกนะครับว่าบางร้านเนี่ยผ่านมือมานับพันชิ้นนะครับดีไม่ดีบางร้านอาจจะผ่านมือเกือบเกือบจะแตะหมื่นชิ้นนะครับเรียกว่ามากกว่าผมอย่างแน่นอนนะครับ ดังนั้นเขาก็จะต้องเห็นในเรื่องของตัววงจรภายใน หรือว่าแผ่นปริ้น PCB ต่างๆ ภายใน หลากหลายรุ่นหลากหลายโมเดลนะครับเขาก็เลยพูดขึ้นมานะครับว่าน่าจะเป็นตัวจอย controller ของทางฝั่ง PlayStation ในตัวยุคของ PlayStation 3 นะครับเขาพูดมาแบบนี้นะครับว่ามันน่าจะเป็นแบบ Hall Effect ตอนที่พูดออกมาเนี่ยผมก็เอ๊ะในใจเลยนะ ใช่เหรอนะครับถ้าเกิดว่าเคยทำนะครับเอ๊ะทำไมมันไม่มีนะครับมันไม่ทำต่อเป็นแบบ Hall Effect มาเลยล่ะนะครับเขาก็ให้ข้อมูลมาแบบนี้นะครับว่าน่าจะเป็นตัว DualShock 3 ที่อยู่ในมือผมรุ่นประมาณนี้นะครับ ก็พอให้ข้อมูลประมาณนี้เขาก็บอกว่าให้ไปหาข้อมูลกันต่อดูแล้วกันนะครับ เพราะเขาก็ไม่กล้าที่จะ confirm 100%นะครับผมก็พอได้ข้อมูลมาตรงส่วนนี้ ผมก็เอาข้อมูลมาค้นหาต่อเลยนะครับ บนโลกออนไลน์นี่แหละนะครับ ว่ามันจะใช่หรือเปล่า เพราะว่าเขาก็บอกว่าหลังจากที่เขาเห็นตัวจอย controller DualShock 3 นะครับ ที่คาดว่าน่าจะเป็นแบบ Hall Effect นะครับ หลังจากนั้นมางานซ่อมเกี่ยวกับจอย Play 3เนี่ยไม่เคยเห็นจอยในลักษณะแบบนี้มาเลยนะครับ เราก็พอที่จะติ้งต่างขึ้นมาได้ว่าถ้ามัน มีเค้าโครงจริงๆก็แสดงว่าจำนวนตัวจอย controller PlayStation 3 ที่เป็นแบบ Hall Effect นั้นน่าจะมีจำนวนที่ผลิตออกมาน้อยมากจริงๆนะครับสุดท้ายผมมาหาข้อมูลต่อบนโลกออนไลน์ก็เรียกว่าเฮ้ยมันมีมูลนะครับมันมีเค้าโครงในลักษณะแบบนั้นนะครับเพราะว่าในสื่อสังคมออนไลน์อย่าง Reddit นะครับก็มีการตั้งคำถามสงสัยเหมือนกับผมหรือว่าของเพื่อนๆหลายๆคนเหมือนกันนะครับว่าทาง Sony เองนะครับเขาเคยมีตัวจอย controller ที่เป็นแบบ Hall Effect หรือเปล่านะครับก็มีคนมาตั้งคำถามแบบนี้เหมือนกันสุดท้ายนะครับก็มีคนเข้ามาให้ข้อมูลกัน เยอะแยะมากมายเลยนะครับและมันก็มา match กันนะครับกับทางร้านรวงต่างๆที่5เมกาพลาซ่าที่ให้ข้อมูลมานะครับว่ามันคือจอย Play 3ก็เรียกว่าเฮ้ยมันใช่เว้ยนะครับที่คนหลายๆคนก็คิดว่ามันน่าจะ มีอยู่บางโมเดลกับตัวจอย Play 3นะครับที่เป็นแบบชนิด Hall Effect นะครับถึงขั้นบางคนเนี่ยก็ไปหาข้อมูลมาเลยนะว่าบางเว็บไซต์ก็มีการถอดแกะนะครับเพื่อที่จะมาทำการเปลี่ยน modify บางอย่างแล้วก็บังเอิญไปเจอนะครับกับบางรุ่นบางโมเดลของตัวจอย Play 3นะครับที่คาดว่ามันน่าจะเป็น Hall Effect เลยแหละนะครับเพราะในเรื่องของตัวกลไกการทำงานเนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบผงคาร์บอนทั่วๆไป นะครับ อันนี้ก็เลยแบบเกิด เรียกว่าเป็นข้อคำถามเกิดขึ้นต่างๆเยอะแยะมากมายอีกหลังจากนั้นนะครับว่า ถ้าทาง PlayStation เองทำแบบ Hall Effect แล้ว และทำไมไม่ทำแบบ Hall Effect ต่อกันมาเลยล่ะนะครับทั้งที่เราก็รู้นะครับว่าข้อดีต่างๆมันมีอยู่อย่างเยอะแยะมากมายใช่ไหมครับโดยเฉพาะ อาการจอยดริฟนะครับที่หลายๆคนก็คงพอจะรู้พอจะทราบว่า PS5 มัน drift ง่ายเหลือเกิน นะครับและทำไมล่ะถึงไม่ทำต่อนะครับผมก็ได้ข้อมูลมาจากร้านรวงต่างๆนะครับที่เขาบอกนั่นแหละนะครับว่าเพื่อนๆบางคนที่เปลี่ยน นะครับเป็นแบบ Hall Effect ไปบางคนก็กลับมาเปลี่ยนแบบปกตินะครับหลากหลายเหตุผลนะครับบางคนก็อาจจะไม่ชอบในลักษณะการ control ที่มันมีความรวดเร็วมากเกินไปอะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่จากข้อมูลชุดหนึ่งนะครับที่ได้มาจากร้านรวงต่างๆนะครับที่ห้างเมกาพลาซ่า นะครับเขาก็บอกนะครับว่า มีเพื่อนๆนะครับในวงการเกมเมอร์ของเราเนี่ยพอเปลี่ยนแบบ Hall Effect ไป มันมีปัญหากับการเล่นเกมบางเกมนะครับในบางฉาก นะครับที่จะต้องมีการลอบเร้นนะครับหรือว่าโหมด stealth นะครับในการลอบเร้นในการเข้าไปย่องเงียบนะครับในการที่จะจำกัด ศัตรู เรียกว่ามันผ่านไม่ได้มันย่องไม่ได้แหละประมาณนั้นแหละนะครับเพราะอย่าลืมว่าก้านอนาล็อกที่เป็นแบบ Hall Effect มันก็มีหลายรุ่นหลายเกรดหลายผู้ผลิตใช่ไหมครับดังนั้นการโยกแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับพอมันเป็นแบบ Hall Effect แล้วความไวนะครับโยกนิดนึงเนี่ยบางทีมันไปละ นะครับมันจะต้องรักษาระดับให้มันดีๆบางครั้งใช่ไหมครับ เขาก็บอกว่าเขาไม่สามารถที่จะเล่นฉากนั้นให้ผ่านไปได้ นะครับก็เลยตัดสินใจประมาณนั้นว่ามาเปลี่ยนกลับอะไรแบบนี้หรือเปล่านะครับผมเองก็ไม่ได้ถามต่อนะครับดังนั้นก็พอที่จะมองได้ว่ามันก็มีปัญหากับการเล่นเกมในบางเกมบางด่านบางฉากเหมือนกัน นะครับส่วนตรงนี้เพื่อนๆถ้าไปเจอข้อมูลตรงส่วนนี้มาหรือว่าประสบกับตัวเอง นะครับ ก็เอามาบอกกล่าวกันได้นะครับจะได้ให้เป็นข้อมูลกับเพื่อนๆกันหน่อยนะครับ เพราะอย่าลืมว่ารูปแบบของการเล่นเกมของตัวเครื่อง PlayStation 5 นะครับมันก็สามารถที่จะเล่นตัวเกมในยุค PS4 นะครับ PS2 PS1 ได้ด้วยเหมือนกัน นะครับหรือบางทีก็ในบางประเทศก็เล่นแบบคลาวด์นะครับผ่านตัว PS3 ได้ด้วยเหมือนกัน นะครับหรือว่านี่อาจจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทาง Sony มองว่า มันน่าจะสุ่มเสี่ยงไปหรือเปล่าถ้าเกิดว่ามีการปรับเปลี่ยนนะครับรูปแบบของการใช้กลไกก้านอนาล็อกให้เป็นแบบ Hall Effect ขึ้นมามันอาจจะไปกระทบอะไรกับบางเกมหรือเปล่าไหม นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ยังเกิดคำถามเกิดขึ้นแล้วกันนะครับเราเองก็ไม่ confirm นะครับแต่เราก็เห็นปัญหาต่างๆนะครับที่เปลี่ยนก้านอนาล็อกเป็นแบบ Hall Effect นะครับอย่างเช่นล่าสุดในตัวคลิปที่เพิ่งอัพไปเมื่อวันศุกร์ก็มีเพื่อนๆเข้ามาคอมเมนต์บางคนเหมือนกันนะครับว่า เพิ่งเปลี่ยนไปนะครับก็เรียกว่าเปลี่ยนแบบ Hall Effect ไปอาการ drift ก็ยังเป็นอยู่เหมือนเดิมนะครับ อันนี้แหละ ก็เรียกว่าเป็นข้อมูลอีกด้านหนึ่งที่หลายๆคน อาจจะยังไม่รู้นะครับหรือว่าอาจจะยังไม่เคยประสบกับตัวเองนะครับแต่ในวันนี้นะครับผมก็เชื่อว่าเมื่อมันมีผู้ใช้ นะครับผู้ใช้งานที่เป็นแบบ Hall Effect มากขึ้นนะครับปัญหาต่างๆนี่แหละมันก็จะเริ่มมีการพูดคุยออกมามากขึ้นเรื่อยๆนะครับมากขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็คงจะได้มาพูดคุยกันแบบ ยาวๆเต็มๆกันหน่อยนะครับกับประสบการณ์ของผมเองที่ผมเองเคยใช้แบบ Hall Effect มาแล้ว นะครับว่ามันมีตรงจุดไหนบ้างที่ต้องควรระวังเหมาะไม่เหมาะนะครับกับการที่จะเปลี่ยนแบบ Hall Effect นะครับแต่ในตัวคลิปนี้เราก็เอาตัวข้อมูลนะครับที่มาบอกกล่าวเพื่อนๆแล้วกันนะครับว่า PlayStation นะครับน่าจะเคยทำตัว Joy Controller ที่เป็นแบบชนิด Hall Effect มาก่อนแล้ว นะครับไม่ใช่ว่าไม่เคยทำนะครับไม่ใช่ว่าไม่เคยทำนะครับส่วนตรงข้อมูลนั้นมันจะจริงหรือไม่จริงเพื่อนๆก็ลองเข้าไป ดูเข้าไปอ่านกันได้นะครับแต่ผมก็พอเห็นข้อมูลในลักษณะแบบนี้แล้วผมก็ว่าน่าจะใช่แหละ นะครับแต่เราก็ยังเกิดคำถามอีกว่าแล้วทำไมไม่ทำเป็นแบบ Hall Effect ต่อเลยล่ะ นะครับอันนี้ก็ยังคงเป็นคำถามอยู่นะครับสำหรับในตัวคลิปนี้ก็มาพูดคุยมาอัปเดตข้อมูลข่าวๆนะครับกันประมาณนี้ให้เพื่อนๆได้รับเป็นข้อมูลในอีกด้านหนึ่งนะครับของตัวเทคโนโลยีของการใช้ก้านอนาล็อกแบบ Hall Effect กันนะครับสำหรับในวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ